านดีเด่นเลย
ในการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ก็ อนุรักษ์ด้วยแล้วก็เพาะปูปล่อยทะเลเป็น
ครับ
pilot project ของประเทศในเรื่องโครงการจัดการทรัพยากรโดยชุมชนอ่าวบางสะพาน
ครับ
มีกำลังจากเจ้าหน้าที่ประมง มีชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต.มาร่วมมือกันแล้วก็เพาะปู
ครับ คือทุกคนเห็นด้วยตามวิธีที่คุณปรีดาคิด
เห็นด้วยครับ ใช่ในศรีลังกาในบังกลาเทศในย่านเอเชียเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมาดูงานที่โครงการจัดการทรัพยากรโดยชุมชนของเรา โดยมีหมู่บ้านเป็นผู้ริเริ่ม
เดี๋ยวจะอธิบายต่อแต่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับคุณปรีดาบอกว่าน่าไปเที่ยวด้วยพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันจะได้เห็นภาพนะครับว่าโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับ
ตำนานของเกาะทะลุมาครับเขาบอกว่าเป็นตำนานของเจ้าแม่รำพึงกับพ่อตาม่องไร่ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับมีลูกสาวสวยมากเลยชื่อว่านางพิมพ์ มีชาวต่างชาติสองฝั่งทะเลมาขอลูกสาวครับฝั่งแรกก็คือ เจ้าของเมืองเพชรกับพ่อค้าเมืองจีน พ่อแม่มีความเห็นไม่ตรงกันก็เลยทะเลาะกันขว้างปาข้าวของใส่กัน คนหนึ่งหยิบสากขึ้นมาได้ก็ปาใส่กันบังเอิญมาโดนเกาะก็เลยเกิดรอยทะลุครับจึงเรียกว่าเกาะทะลุตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกาะทะลุแล้วครับเราจะมาติดตามเรื่องราวของโจรปล้นท้องทะเลในอดีตที่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนตัวเองมาเป็นผู้พิทักษ์ทะเลครับดูซิว่าเขาจะสร้างศูนย์อนุรักษ์อย่างไรจาก 20 ปีที่แล้วเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรมีอะไรเป็นดัชนีชี้วัดเราต้องติดตามกันนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตไหนๆมาถึงเกาะทะลุแล้วขอถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหน่อยนะครับ ลุยเลย สวัสดีครับ เกาะทะลุยินดีต้อนรับนะครับ ทำตัวเหมือนเกาะตัวเองเลยนะครับ ทำตัวสบายๆไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ มารับเจ้าของนะ แต่ว่าบอกเขาว่าทำตัวตามสบายเนาะ
วันนี้ดีกว่าไหม
วันนี้เลยเฮ้ย โอเคน่ะ ขึ้นเลยครับ และตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาบนเรือลำใหญ่เรียบร้อยนะครับสวัสดีคุณลุงปรีดาอีกครั้งนะครับขออนุญาตรบกวนครับวันนี้ผมหน้าที่ผมคือผมจะมาพิสูจน์นะครับผู้พิทักษ์ทะเลจากอดีตเคยเป็นโจรปล้นทะเล
ไม่น่าจะ พิทักษ์ได้หรอกครับ
<laughs> คุณลุงปรีดานี่คือเกาะนี้ที่คุณลุงปรีดาเป็นเจ้าของในกี่ปีแล้วครับตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปีประมาณ2122
โอ้30 กว่าปีแล้วเนาะ
ผมไม่ได้เป็นเจ้าของเกาะนะครับเกาะเป็นของประเทศไทย ส่วนผมมีหน้าที่ดูแลสวนมะพร้าว
ที่เป็นส่วน โอ้โห
ผมเป็นไอซ์แลนเดอร์
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็น
และนี่เป็นอ่าวอะไรครับ
อ่าวมุกครับอ่าวมุก
อ่าวมุก
ตรงนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีหอยมุกเยอะมาก
แล้วก็ได้มีโอกาสปลูกปะการังครั้งแรกในชีวิตที่นี่ด้วย
คิดว่าไม่ได้ปลูกหรอกครับ
<laughs> ยังไง
พายเรือสองคนตายายไปท้ายเกาะ ไปเห็นปะการังมันถูกคลื่นหัก
ครับ
แล้วก็หยิบมันมีเมือกเมือกเอ๊ะมันยังไม่ตายก็ใส่เรือ แล้วก็พายมาเพราะตอนนั้นบ้านอยู่ตรงนี้ ก็พายเรือมาถึงหน้าอ่าวยืนแค่คอ ก็เอาเหล็กไปทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็เอายกไอ้ที่หักๆมาเสียบตั้งไว้สัก20-30 กิ่ง แล้วก็ลืมไป ผ่านมาอีกประมาณปีว่ายน้ำมาดูเอ๊ะ ทำไมมันงอกขึ้นมาเป็นพุ่มเหมือนต้นไม้สวยๆขึ้นมา
โอ้
เป็นปะการังเขากวางปะการังแปลงล้างขวด ก็เลยเอ๊ะ มันน่า จะฟื้นฟูได้
ก็แสดงว่าเราพิสูจน์แล้วว่าระบบของธรรมชาติมีระบบก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ไปทำลายเพิ่มเติมพักให้เขาฟื้นตัวเขาก็สามารถ
แน่นอนเลย
ฟื้นตัวเองได้แล้วก็ นำความอุดมสมบูรณ์กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน สมมุติตอนที่เราขายเงินสมมุติว่าเดือนเดือนหนึ่งเราทิ้งเงิน 4-5 แสนไปแต่สิ่งที่เราได้มามันคืออะไรครับ
ก็จ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าคนงานจ่ายค่าเครื่องจ่ายค่าอวน ไอ้พวกนี้เราทำลายวัน 4-5 แสน เอาเงินไปให้ค่าน้ำมันไปสักแสนกว่าเอาเงินไปให้ค่าอวนสักแสนกว่าเอาเงินให้ค่าคนงานอีกแสนกว่าเอาเงินให้ค่าเครื่องยนต์เสียค่าซ่อมเรือ จริงๆเราเป็นนักทำลายเอาเงินไปให้คนอื่นเท่านั้นเลย
อืม
น้ำมันซาอุเอาไป อวนญี่ปุ่นเอาไปเครื่องยนต์อเมริกาเอาไป
อืม อืม
เรือเอาไปให้คนที่เอามา แล้วผมอยากจะถามว่าที่โลภมากไปอ่ะ เราเป็นคนทำลาย เอาเงินไปให้คนนู้นให้คนนี้ให้คนนั้น ไม่น่าจะภูมิใจเลยที่ว่าเราจะได้
แสดงว่าเราหยุดปุ๊บเราก็หยุดทำลาย
ไม่จับปลาฤดูวางไข่ดูแลปลาตัวเล็กไม่จับเช็คขนาดแล้วได้ขนาดถึงจะจับ อย่างนั้นน่ะมันก็น่าจะเป็นรูปแบบเหมือนกับว่าในอ่าวไทยถ้าเกิดเรามีโซนอย่างนี้บ้าง ผมว่ามันน่าจะทำให้อ่าวไทยอยู่ยั่งยืน
ข้อมูลเหล่านี้ผมเคยเรียนตั้งแต่ผมสมัยเด็กๆนะครับ
นั่นแหละครับนั่น
แต่เราไม่เคยทำกันใช่ไหมครับ
เลยเรียนเลยแล้วมันลืมไปเลย
<laughs>
ทุกคน ด็อกเตอร์ทั้งหลายลืมอะไรสัจธรรมป.2
ที่บริเวณตรงนี้โดยเฉพาะเกาะทะลุเป็นแหล่งอนุรักษ์ปลาทู
คง ตอนนี้กำลังวางไข่ปลาทูตัวขนาดที่เรากินนั่นแหละแต่ครับปัจจุบันวันนี้กำลังปิดห้ามจับปลาทูบริเวณนี้ทั้งหมด เป็นเขตตั้งแต่กุมภาถึงพฤษภา
มีการตรวจ
ตรวจมีเรือตรวจประมงมาอยู่กับเราเข้มงวด
อย่างเข้มงวดเลย ปลาทูตอนเขามีชีวิตนี่ผมสงสัยมานานแล้วครับเขาหน้าหักเหมือนตอนที่เขาอยู่ในเข่งไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
มันยิ้มตลอดเลยว่ายเต็มหมด
ผม เจอทีไรผมเจอหน้าหักมากงอสงสารคอเขาครับมันไม่ใช่หน้าหักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มันเป็น
นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นเช้าๆนะ
ครับ
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นลูกปลาทูตอนนี้ฤดูนี้จะเห็นวิบยิบยิบเขียว แล้วพวกนี้
สะท้อนแสงสวยงามอย่างนั้นเลยครับ
วิบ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 มองเห็นเต็มหมดเลยแต่พวกนี้ถ้าเราไม่ทำลายเขาให้เขาอยู่ได้เนี่ย มันโตอีกสัก 3 4 5 เดือนเนี่ยมันก็จะโตเป็นปลาทูสาว น้ำหนักได้ปริมาณมากขึ้นก็จะขยายแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จับไม่หมด ตรงนี้เขาเรียกโครงการจัดการทรัพยากรในชุมชนอ่าวบางตะพานประกาศกฎหมายนี้มา20 กว่าปีแล้วต่อสู้มาตลอด
ปลาทูเยอะมากเลยแล้วมีปลาอะไรอีกไหมครับ
แถวนี้เป็นปลาที่จะสูญพันธุ์เป็นปลาเก๋าเต้ยปลาจาระเม็ดตอนนี้หัวตะพานตรงนี้ที่เห็นหัวตะพานนั่นนะกลางคืนพอสัก 3-4 ทุ่มเอาไฟเปิดนะว่ายเต็มหมดเลยเอาอาหารให้ได้เลย
อ๋อ ปลาเก๋าเต้ยนะครับ
ปลาเก๋าเต้ยมีตัวแค่นี้
โหแพงมากเลยนะแล้วกินอร่อยทอดนี่อร่อยอร่อย
มันจะสูญพันธุ์อยู่แล้วนะ
มีเต่าบ้างไหมครับแถวนี้
มันมีตลอดแหละครับเป็นเต่ากระที่เต่าอนุรักษ์ประเภทหนึ่งของไซเตสอ่ะ
อย่างนั้นเลยครับ
ห้ามมีการครอบครองผิดกฎหมายแต่ทีนี้มันว่ายขึ้นมาวางไข่ คนก็มาตามแอบมาขุดไข่เต่าขายผมก็ต้องไปเอาคนไปนั่งรอไม่ให้คนขึ้นมาขโมยไข่เต่า ระยะ 3-4 ปีที่แล้วเราก็รอจับจุดได้ว่าเขาขึ้นมาตอน น้ำขึ้นสูงสุดวันพระ15 ค่ำอะไรเงี้ย
เราก็ต้องรู้ทฤษฎีเขาอีกว่าเขามายังไงต้องรู้
รู้ว่าน้ำขึ้นสูงสุดก่อนน้ำลงก็จะขึ้นมาวางไข่สักชั่วโมงได้ว่าไข่เสร็จแล้วเขากบหลุมเสร็จเข้าลงก่อนที่น้ำจะแห้ง อย่างเงี้ยก็จะเป็นช่วงฤดูน้ำขึ้น
เขาวางไข่อยู่แถวไหนครับ
ปลายเกาะตรงนู้นแหละครับที่เงียบๆที่ไม่มีแสงไฟที่ไม่มีคน
งั้นเราไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
พื้นที่บริเวณวางไข่ไป
ครับ
มากี่วันครับ
มา2 วันนี้นะครับ
ทำไมเลือกมาที่เกาะทะลุครับ
สวยพี่
โอ้นี่คนกรุงเทพนี่พูดอย่างนี้คนกรุงเทพ
คนนครปฐม
<laughs> นี่คืออนุบาลเต่ากระที่เกิดขึ้นที่นี่จริงๆ
ครับทำแบบเท่าที่เรามีปัญญาทำครับ เท่าที่ลูกน้องพนักงานเรา มีความสามารถจะทำได้
จะทำได้ นี่คือให้อาหารอยู่ อาหารของเต่ากินอะไรพวกปลาใช่ไหมครับ
ปลาเนื้อปลา
เต่ากระนี่ถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดทางธรรมชาติได้ไหมครับ
ผมว่ามันเป็นเต่าที่หายากที่สุดตอนนี้ในโลกนะฮะ
ทำไมครับ
ประเภทหนึ่งเขามัน สวย คนชอบจับไปเขาถือว่าเป็นสิ่งมงคลไงที่เอาไปทำเต่ากระเอาไปทำหวีเอาไปทำขอบแว่นตาสมัยก่อนเนี่ยเป็น
อ๋อ ที่บอกเป็นไอ้กำไรกระใช่ไหม
นั่นแหละครับ
มาจากเต่ากระ
แล้วทีนี้ว่ามันมีราคาด้วยเราก็ต้องไม่ให้คนมาขโมยไข่ ให้มันแตกมาเป็นตัวเลี้ยงให้มันโตแล้วก็ปล่อยลงทะเล
เวลาเราอนุบาลนี่ต้องอนุบาลถึงเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะให้ดีต้อง1 ปี
ปีหนึ่ง
แต่ขนาดนี้ประมาณ9 เดือนหรือ10 เดือนเนี่ยต้องปล่อยก่อนเพราะว่าชุดใหม่ก็จะขึ้นมาไข่ใหม่ แต่ละปีมันจะวน
เพราะฉะนั้นเราต้องอนุบาลให้เขาแข็งแรงสักระยะหนึ่งก่อน
แข็งแรงครับใช่
เนื่องจากว่าเขา ถือว่าตอนนี้มีจำนวนน้อยในประเทศไทย
ครับน้อยมาก20 ปีนี้ไม่มีประวัติขึ้นที่ไหนนะฮะ ที่อื่นเป็นเต่าตะหนุ แต่เต่ากะนี่ไม่เคยปรากฏขึ้นนอกจากที่เกาะทะลุ 2-3 ปีซ้อน
คุณลุงปรีดาครับอันนี้หรือเปล่าครับที่เป็นคำตอบในชีวิตของคุณลุงปรีดาที่คนอื่นทวงถามมาตลอด20 กว่าปีที่คุณลุงปรีดาสละหรือว่าโยนเงินวันละ 400,000 500,000 ทิ้งทะเลเลิกอาชีพการจับประมง
ไม่หรอกครับ ไม่ได้ทิ้งเลยยังทำให้คนมาเที่ยววันหนึ่งเป็นพันๆคน รายได้ของชุมชนเกิด เขาก็เห็นดีกับเราทุกวันนี้นะเขายอมรับเมื่อสมบูรณ์เขาพาคนมาท่องเที่ยว ประโยชน์ได้รับทั้งชุมชน ทั้งอ่าว ทรัพยากรไม่ถูกทำลายปลาทูขยายพันธุ์มากขึ้นคนมีจิตสำนึกดีขึ้น เราทำเป็นตัวอย่างเขาว่าไอ้นี่บ้าก็บ้าวะแต่บ้าไม่ทำลาย ไอ้นี่บ้าก็บ้าวะบ้าสร้างสรรค์ บ้าก็บ้าไม่ด่าใครไม่ว่าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ถือว่าแค่นี้ก็เป็นมนุษย์ละ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะทำความสะอาด ฟันของปากเต่านะครับเต่าเวลาจะได้กิน อันนี้เอามาทำอะไรครับแปรงฟันเต่า
ขัดกระดองไง
อ้าวไม่ใช่แปรงฟันนะครับ
ไม่ใช่ขัดกระดอง
ขอโทษครับ ขัดกระดองเพื่ออะไรครับ
เพื่อความสะอาดไม่ติดเชื้อ
เพื่อความสะอาดไม่ติดเชื้อขัดตะไคร่ออกนี่เขามารอเห็นไหมครับเป็นเหมือน คาแคเต่า ดูหน้าเต่าเขาจะพริมมากดูนะครับสังเกตนะครับดูหน้าเพลินมัน อันนี้นี่จักรจีจักรจีเอ้ยจักรจีเอ้ย สบายไหมครับสบายไหมครับโอเค โอเคอุ้ยมารอคิวอะ นั่นน่ะโกรธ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  จึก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  จึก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 ถูขาถูขาจึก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  เขตเต่าวางไข่
ตรงนี้มันสมบูรณ์อยู่แล้ว มันเคยเป็นเขตที่ถูกระเบิดป่า แต่มันฟื้นมาได้แค่นี้ผมว่าก็ดีแล้ว
ใช้เวลาประมาณ 20-30 ปีนะ
30 กว่าปี 35 ปี
โอ้ทำลายแล้วต้องใช้เวลาฟื้นฟูถึง30 กว่าปีแต่ถ้าเกิดเรา อยู่ร่วมกันอย่างไม่ทำลาย
โอ้ดีเลย ที่นี่นักเรียนนักศึกษาเข้ามาบ่อย ปีหนึ่งเป็น10 คณะ มาจากทางแม่โจ้บ้าง ศิลปากร อะไรเงี้ย
ทะเลเปรียบเสมือนเป็นอะไรของคุณลุงปรีดาครับ
ผมว่าทะเลนี่ก็ลองมาจาก พระอาทิตย์
มีความสำคัญ
Sun Sea Sand ผมว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตนะ ชีวิตทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างผมว่าน่าจะมาจากทะเลซะส่วนใหญ่ ผมว่าถ้าเราดูแลทรัพยากรเราดีๆนะ คนที่เขาหนีหนาวคนที่เขาต้องการมาพักผ่อน คนที่ประเทศที่เขาเจริญสุดๆแล้วเนี่ยเขาจะคืนสู่สามัญ เขากลับมาดูแลพวกนี้
เขาจะกลับมาดูเรานี่แหละ อนาคตอยากจะเห็นอะไรในเกาะทะลุครับ
อยากจะเห็น
ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีคนชื่อคุณลุงปรีดาคอยปกปักรักษา
ผมคิดว่าลูกๆผมเนี่ยเขาเป็นคน มีแนวอยู่แล้ว เขาเป็นคนช่วยกันกับเราคิดมาตลอดว่าที่เนี่ยมันน่าจะเป็นแหล่งฟื้นฟูทรัพยากรประมงของอ่าวไทย จากลูกคำพูดของลูกผมขอยืมลูกมาใช้
ก็แสดงว่าอนาคตของเกาะทะลุก็จะเป็นแหล่งฟื้นฟู ทางชีวภาพไม่ว่าจะเป็น
ศึกษาชีวภาพ
ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์ทะเลสัตว์น้ำพันธุ์ปลาต่างๆรวมแม้กระทั่งเต่ากระ
ครับ ครับ
ต่อไปเชื่อว่าคงจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆไม่เหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวทั่วไปที่เวลาเขาไปท่องเที่ยวแล้ว
ใช่เลย
พอความเจริญไปถึงทุกอย่างมันจะลดลงแต่เกาะทะลุ
ครับคนได้เงินแต่ทรัพยากรเสียหายแต่ที่เนี่ยได้พอเพียง
จะเพิ่มมากขึ้น
พอสมควรทรัพยากรจะยั่งยืน
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปพบกันในช่วงหน้า เรามาร่วมสนุกตอบคำถามทาง Facebook กับรายการเจาะใจกันก่อนนะครับคำถามประจำสัปดาห์นี้ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook ของรายการในสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ผู้โชคดีจะได้รับกิฟต์เซตจากแลคตาซอยมูลค่า 2,000 บาทต่อสัปดาห์ครับ